มื้อนี้กะ พาพี่น้องมาสวนมาหัวมาให้คือเก่ายามมื้อเช้า บักทันก็สิบ่ได้เก็บเนาะครับมื้อนี้ ว่ามื้ออื่นจั่งสิเก็บ ให้มันสุกๆก่อนนี่ก่อน มื้อนี้มาต่อน้ำครับผม มาต่อน้ำ มาไล่ระบบน้ำในสวนเนาะครับเนาะมื้อนี้ ว่า มันสิเป็นจั่งใด บักม่วงก็กำลังออกดอกเนาะครับพี่น้อง ม่วงเบาครับ กำลังออกดอก ให้ผลผลิต แต่มื้อนี้ผมบ่ได้มาเก็บ ผลผลิต มื้อนี้สิมาเฮ็ด ระบบน้ำ ต่อน้ำให้ กับกล้วย กับบักพร้าว มื้อนี้สิมาเน้นเรื่องน้ำ ท่อ ต่อ พู้น เขาสิเข้าสู่หน้าแล้งนะ <coughs> ดินก็เริ่มแห้งเนาะพี่น้อง นี่ครับ มาเฮ็ดระบบน้ำ เข้าป่ากอกป่ากล้วยไปแต่ละบาดนี้ ใส่บักม่วง ใส่กล้วย น้ำผมก็ใส่ระบบเดินท่อตรงๆ บ่ได้ขุดดอกครับ ขุดมันยาก ที่เขามาถางหญ้าถางคามันก็สิลำบาก เลยวางลอยเลย ระบบลอยนะครับ โอ้ ละอาดลาดไปฮอดพุ่นละ เคียงหัวเคียงแคไปพุ่นละ พุ่นซองลงไปทั้งทงนาก็เกี่ยวข้าวแล้ว ยังแต่เฟียงเขาทันได้มาอัดให้ ก็สิไปสำรวจเบิ่งทางในสวนอีกก่อน ลอดฮ่มบักทันไปนี่ล่ะ ปูน สิไปตรวจเบิ่ง โอ้ หน่วยสุกก็หลายอยู่ตัว บักทันมื้อนี้ก็ได้ สิบ่ได้เก็บอีกคือว่า แต่บ่ว่าสิบ่เก็บ มันก็มีแต่หน่วยตรงๆแต่เนาะ บัดเนาะ ก็ยังมาผู้เดียวเนาะ บัดไผสิเก็บบักทันให้เนาะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ เลาะเบิ่งสวนก่อน เดี๋ยวจั่งมาเก็บเถาะ ว่าสิเอาดินเข้ามาอีก ดินบ่ค่อยดี ดินเป็นดินทรายเนาะครับ สวนนี่ เป็นดินทรายมันก็สิบ่ อุดมสมบูรณ์ปานใด สิเอาดินทางใหม่มาใส่ ปรับปรุงดินใหม่ โอ้ย มันก็จะได้เก็บคือว่าบักทันนี่ มันเป็นหน่วยตรงๆ พอได้ค่าน้ำมันรถตัวนี้ว่าซั่น เอา วิดจากสวนนั่นบักทันก็มาเป็นสวนบักสีดา อยู่ทางพี้ สีดาตอนนี้ผลผลิตก็บ่ค่อยหลายดอก เก็บไปขายอาทิตย์ก่อน ดินบ่ใครดีนะพี่น้องมันก็สิบ่ใครงามไปได้ดอกสิมาปรุงใหม่ ขุดหลุมขุดหยังเตรียมพร้อมมาละ เตรียมลงดิน นี่ดินบ่น้ำบ่ถือดินบ่ดีก็ต้นไม้ก็แห้ง เดี๋ยวสิลงมาสีดาอีกพี่น้อง เพิ่มเข้ามาอีก ขุดหลุมไว้ละ ปรุงดินไหม เอาฝุ่นเอาปุ๋ยคอกมาใส่ ต้นส้มโอกับพวกงามพี่น้อง มีส้มโอ เตรียมหลุมไว้ เพื่อเอาดินปรับปรุงดินไหมเอาปุ๋ยคอก แล้วก็ ผสมผสานกับดิน ปรุงดินไหมเพื่อเดินเนาะเอาต้นส้มโอ ต้มขึ้นพี่